วันนี้จะมาสอนใช้ Participle นะครับ คือ verb 3 หรือ verb ing เนี่ยที่ทำหน้าที่เป็น adjective ของประโยคนะครับ มาดูกันว่าทั้ง 2 แบบนี้ใช้ยังไงในประโยคแบบไหนบ้างนะครับ มีโจทย์ง่ายๆ 5 ข้อ ให้เราได้ฝึกทำด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอช่วยกด like 1ทีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ข้อแรกครับ We don't have blank water in our village ตอบอะไรดีครับ ข้อ A run นะ run water หรือว่าข้อ B running water อันนี้เป็น verb 1 นะครับ หรือว่า verb 3 ก็ได้นะครับ run ran run 1 กับ 3 เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น ing นะครับ แต่ตรงนี้เรากำลังถามถึง adjective นะครับ ที่มาขยายคำนามตรงนี้นะครับ คือ water ตรงนี้เนี่ย ใช้ไหนดีครับ ระหว่าง run water กับ running water ตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ We don't have running water in our village แปลว่าอะไรครับ running water ใครที่เคยทำโจทย์ในช่องของเราน่าจะจำได้นะครับ แปลว่าน้ำประปานั่นเองนะครับ หมู่บ้านของเราเนี่ยไม่มีน้ำประปาใช้นะครับ We don't have running water in our village หมู่บ้านของเราไม่มีน้ำประปานะครับคำว่า running water คือน้ำประปานะครับ ก็หมายถึงน้ำที่มันไหลออกมาจากท่อประปาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเรียกว่า running water คือน้ำไหลไม่หยุดนั่นเองนะครับ เพราะมีแรงดันส่งออกมาทางท่อน้ำนะครับ ก็เรียกว่าน้ำประปานั่นเองนะครับ เป็น adjective นะครับ running นะครับ แล้วก็ตามด้วย water เป็นคำนาม ซึ่งน้ำประปาเนี่ยมีคำเรียกอีกคำหนึ่งนะครับ คือ the village now has access to piped water อันนี้แปลว่าหมู่บ้านของเราตอนนี้นะครับ มีน้ำประปาใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น pipe แปลว่าท่อเนาะ เติม ed เข้าไปนะครับ piped water แปลว่าน้ำที่มาทางท่อประปา หรือว่าน้ำประปานั่นเองนะครับ ต่อมา I prefer to drink tap water แปลว่าอะไรครับ ฉันชอบดื่มน้ำก๊อกมากกว่านะครับ tap water tap ก็เหมือนกับก๊อกเนาะเป็นการเปิดปิดนะครับ เมืองไทยก็อาจจะยังไม่ได้เนาะ แต่ว่าบางประเทศชาติอื่นๆอาจจะดื่มน้ำก๊อกได้ก็เรียกว่า tap water คือน้ำก๊อกนั่นเองนะครับ Running water piped water tap water คือน้ำประปา น้ำก๊อกเหมือนกันนะครับ ความหมายเดียวกัน ข้อ 2 ครับ I had to throw away the blank food ตอบอะไรดีครับ หา adjective นะครับ ขยายคำว่า food นะครับ ระหว่าง spoiled ที่เติม ed นะครับ เป็น past participle หรือว่า spoiling ครับ เติม ing อันไหนเหมาะกว่ากันครับ spoiled หรือว่า spoiling ครับ คุ้นๆไหมเอ่ย ตอบข้อ A นะครับนะ I had to throw away the spoiled food แปลว่าอะไรครับ ฉันต้องทิ้งอาหารที่เน่าเสียไปนะครับ ข้อนี้ใช้ spoiled แปลว่าอะไรครับ spoiled เป็น adjective นะครับ ตามด้วย food คำนาม แปลว่าอาหารที่มันเน่าเสียนะครับ Spoil ตรงนี้แปลว่าเน่าเสียนะครับ ตามด้วยอาหารก็แปลว่าอาหารที่มันเน่าเสียนั่นเอง ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ The spoiled sandwiches smell bad แปลว่าแซนด์วิชที่มันเสียแล้วเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นนะครับตามด้วยอาหารแซนด์วิชก็ได้นะแซนด์วิชที่มันเน่าเสียอาหารที่มันเน่าเสียนะครับ หรือความหมายหนึ่งนะครับคือ He was a spoiled kid who always got what he wanted แปลว่าอะไรครับ เขาเป็นเด็กที่ถูกตามใจมากเกินไปนะครับ ที่ได้สิ่งที่เขาต้องการเสมอนะครับ เธอได้ยินไหมเด็ก spoil นะครับ ถูกพ่อแม่ spoil ก็คือแบบนี้เลย spoil เติม ed นะครับ spoiled kid แปลว่าเด็กที่ถูกตามใจมากเกินไปจนเสียนิสัยนะครับ นิสัยเสียก็ spoil ก็ได้เนาะหรือว่าอาหารเสียก็ spoil เติม ed แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ข้อ 3 ครับ She prefers blank chocolates over local brands ตอบอะไรดีครับ She prefers imported chocolates หรือว่า she prefers importing chocolates เป็นอันไหนดีครับ imported หรือว่า importing น่าจะเป็น ed หรือ ing ครับ ตรงนี้ขยายคำว่า chocolates ตอบข้อ A ถูกต้องครับ She prefers imported chocolates over local brands แปลว่าเธอชอบช็อกโกแลตนำเข้านะครับ มากกว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากในประเทศนั่นเองนะครับlocal brands ก็คือเป็นยี่ห้อในท้องถิ่นในประเทศเนาะ ถ้า imported ก็แปลว่านำเข้ามา อะไรนำเข้ามาครับ Imported เป็น adjective นะครับ ตามด้วยคำนามคือ chocolates แปลว่าช็อกโกแลตนำเข้านั่นเองนะครับ imported แปลว่านำเข้า ตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่น The store sells imported products from Japan แปลว่าร้านค้าเนี่ยร้านเนี่ยจำหน่ายสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ imported ขยาย products นะครับ แปลว่าสินค้านำเข้านั่นเอง หรือ The demand for imported cars is increasing in this country แปลว่าอะไรครับ ความต้องการรถยนต์นำเข้ากำลังเพิ่มสูงขึ้นในประเทศนี้ น่าจะเป็นประเทศจีนเนาะรถไฟฟ้าจากจีนก็เป็นที่นิยมมาก เพราะว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยนะครับจะเป็นที่นิยมมากขึ้นในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน imported ขยาย cars นะครับ แปลว่ารถนำเข้า สินค้านำเข้านะครับ ช็อกโกแลตนำเข้านั่นเอง ข้อ 4 ครับ He delivered an blank speech at the conference ตอบอะไรดีครับ an inspired speech หรือว่า an inspiring speech ต้องอะไรครับ ขยายคำว่า speech inspired หรือว่า inspiring ครับ ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องนะครับ He delivered an inspiring speech at the conference. แปลว่าเขาเนี่ยได้กล่าวสุนทรพจน์ที่สร้างแรงบันดาลใจในการสัมมนานั่นเองนะครับคำว่า speech ก็คือสุนทรพจน์นะครับ หรือว่าคำกล่าวนั่นเองเนาะ กล่าวบรรยายต่างๆนะครับ เขาในกล่าวคำที่สร้างแรงบันดาลใจนั่นเองคำว่า inspiring นะครับ เป็น adjective นะครับ แล้วตามด้วย speech เป็นคำนาม แปลว่าสุนทรพจน์ที่สร้างแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่น Her inspiring words motivated the team to put in their effort. แปลว่าคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจของเธอเนี่ยกระตุ้นนะครับ motivated กระตุ้นให้ทีมเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่นะครับตรงนี้ inspiring ขยาย words นะครับ แปลว่าคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือ The Bible is an inspiring book that can change lives. แปลว่าอะไรครับ พระคัมภีร์เนี่ยเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้นะครับอันนี้ inspiring speech แปลว่าสุนทรพจน์ที่สร้างแรงบันดาลใจ inspiring words แปลว่าคำพูดหรือถ้อยคำที่สร้างแรงบันดาลใจ inspiring book แปลว่าหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับ The blank fire kept us warm during the cold night. ตอบอะไรดีครับ The burnt fire หรือว่า the burning fire ใช้อะไรดีครับ burnt ed หรือว่า burning ing ครับ ใช้กับไฟตรงนี้ตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ The burning fire kept us warm during the cold night. แปลว่าไฟที่ลุกโชนเนี่ย หรือไฟที่กำลังลุกเนี่ย ช่วยให้เราอบอุ่นตลอดคืนที่หนาวเย็นนะครับตรงนี้ใช้ burning นะครับ เป็น adjective นะ ตามด้วย fire นะครับ เป็นคำนาม แปลว่าไฟที่กำลังลุกหรือไฟที่ลุกโชนนั่นเองนะครับ ซึ่งความหมายอื่นก็มีนะครับ เช่น Global warming is a burning issue for every nation. แปลว่าอะไรครับ ไม่ได้แปลว่าลุกไหม้นะ แปลว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นปัญหาที่เร่งด่วนสำหรับทุกประเทศนะครับ เหมือนเป็นปัญหาที่เหมือนไฟลุกอะต้องรีบจัดการนั่นเองนะครับ เป็นปัญหาที่เร่งด่วนต้องรีบจัดการนะครับ A burning issue ต่อมา He had a burning desire to travel the world. แปลว่าอะไรครับ เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะครับ เหมือนไฟนะครับเหมือนสิ่งที่มันลุกโชนอยู่นะครับ ที่มันเผาไหม้อยู่เนี่ยทำไมที่อยากจะไปเที่ยวรอบโลกนะครับ มีใครเป็นบ้างไหมเอ่ยตรงนี้นะครับ burning ขยาย fire นะครับ แปลว่าไฟที่กำลังลุกโชน burning issue แปลว่าปัญหาที่เร่งด่วนเหมือนไฟนะครับ ต้องรีบดับ burning desire ความปรารถนาที่ลุกโชนที่แรงกล้านั่นเองนะครับ วันนี้เรียนอะไรบ้างครับ มาดูกันคำแรกคือ running water แปลว่าน้ำประปานะครับ running ขยาย water แปลว่าน้ำที่มันไหลอย่างต่อเนื่องก็คือน้ำก๊อกนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมก็เช่น We don't have running water in our village. หมู่บ้านของเราไม่มีน้ำประปาใช้นะครับ ต่อมา inspiring นะครับ adjective แปลว่าที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับ เช่น The Bible is an inspiring book that can change lives. แปลว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้นะครับหรือคำต่อมา burning adjective เหมือนกันนะครับ แปลว่าที่ลุกโชนนะครับ หรือว่าที่เร่งด่วนนะครับ เช่น Global warming is a burning issue for every nation. แปลว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นปัญหาที่เร่งด่วนนะครับสำหรับทุกประเทศนั่นเองคำที่เติม ed บ้างครับ Spoiled เป็น adjective นะครับ แปลว่าที่เน่าเสียนะครับ เช่น The spoiled sandwiches smell bad. แปลว่าแซนด์วิชที่มันเสียแล้วเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นนั่นเองนะครับ Spoiled ขยาย sandwich นะครับ แปลว่าแซนด์วิชที่มันเน่าเสีย ต่อมา imported แปลว่านำเข้านะครับ เช่น The store sells imported products from Japan. แปลว่าร้านค้าร้านนี้จำหน่ายสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ แบบฝึกหัดท้ายบทครับ This is a blank movie. This is a bored movie หรือว่า This is a boring movie ครับ หนังเนี่ย โอ้เนี่ยมันเป็นหนังที่น่าเบื่อมากนะครับ ใช้อะไรดีครับ bored หรือว่า boring พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ